รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เทสโก้ โลตัส
ทำไมเงียบอ่ะ ฮะ
ใช้สมาธิอยู่
ทำไมที่อยู่เพราะว่า
เดี๋ยวมันลืม
อ๋อ
ไม่มีคนเขียนสคริปต์ให้นี่
เรื่องนี้เราคุยกันไปจบแล้วนะ
ตีสักที สวัสดีค่ะ อาหารนะคะเวลาที่เราทำอาหาร เอาใหม่ สวัสดีค่ะ อาหารนะคะ เวลาที่เราตั้งใจให้ทำให้กับคนพิเศษค่ะ เราจะใส่ใจในรายละเอียดค่ะ เช่นเดียวกับความรักค่ะ เราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เรารักค่ะ Food in Love ค่ะ
อืม แขกรับเชิญ
วันนี้
อือฮึ
เป็นนางแบบ เป็นเพื่อนเขาเอง
อืม
เดินแบบด้วยกันมาก่อน
<laughs> เออ แล้วเขาเกี่ยวข้องยังไงกับความรักอ่ะ
เธอจะเป็นเหมือนกับศิลานีของกลุ่มของกลุ่มเธอจะแบบว่าคอยเตือนสติก็ปล่อยวาง
อืมเหรอ
ดูจิต อย่าไปสนใจเรื่องชาวบ้านหรือว่าอะไรเงี้ย
เออ
อะไรก็จะสอนมาติ๊กก็บอกเฮ้ยแต่ฉันว่ามันชัวร์ๆเลยนะสักพักหนึ่งคนนึงก็เนี่ยมาก็บอกว่าแล้วสรุปว่าตกลงว่ามองหรือเปล่า
อ่า
<laughs> อย่างเงี้ยคือเมาส์จะแบบว่าทำมาก่อนแล้วก็ถูกไอ้มารพวกนี้10 กว่าคนเนี่ยรวมๆๆเมาส์ก็จะกลายเป็น
อ๋อ
มารเหมือนเรา
อ๋อ เขาคือ
เม้าท์ซี่
อืม แล้วเขามีประเด็นเกี่ยวกับความรักยังไงที่น่าสนใจ
เมาส์อะดูเหมือนมีประสบการณ์ในเรื่องความรักเยอะเนาะตอบได้ทุกประเด็นแล้วก็สามารถดึงให้เรากลับมาได้ทุกประเด็น
อืม แล้วครูรู้หรือเปล่าเปิ้ลโทรถามแล้ว คำตอบของเขาก็คือว่า จะรักกี่ครั้งเขาไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ความรักคืออะไรคะ เออนี่คือ basic แล้วนะ ถ้าคำถามนี้คิดนานนี่ก็
ความรักคืออะไร
เออ ค่ะ
ความรักเรามันจะออกเป็นแนวแบบว่ามิตรภาพ หรือความรู้สึกดีๆที่มันเป็นความเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
เสียมากกว่า
คือความรักคืออะไรคะ <laughs> คืองงค่ะตกลง
ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ
อ่า
ความรักมันคือความเห็นแก่ตัวมันคือความอยากได้มาครอบครอง
อืม
คือมันจะต้องเอาชนะทุกอย่างแต่ตอนเนี้ยพอเราได้เรียนรู้ความรักเรามองความรักแบบผิดเรากำลังมีความรักแบบผิดๆอาก็เลยทำให้เราเปลี่ยนมุมมองความรักมาเป็นในรูปแบบของการให้มากกว่าก็คือมีความสุขที่จะรักอะ
อ่า ความรักคือความสุขที่จะรัก
อา
อืม แล้ว in love ล่ะคะตกหลุมรัก
ตกหลุมรักแบบ
อืมเคยไหมในอดีต
ม
เออี
ก็มีแบบว่าpuppy love คืออย่างในสมัยเรียนแอบชอบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วตามปกติก็ยังเคยคุยกับเพื่อนว่า
ค่ะ อา ค่ะ
มันจะมีใครสักคนไหมที่แบบ เป็นแฟนเราโดยที่ความรู้สึกมันเป็นเพื่อนกันน่ะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องอาศัยอะไรปั๊ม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 
<laughs> อะไรอยากรู้
นั่นแหละ
อืมอือฮึ
ค่ะ แต่พอมีความรัก เราก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยสักครั้ง
อืมกี่ครั้งคะ
ก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะทำเหมือนเยอะ
อาๆ
ก็ไม่เยอะนะคะประมาณ
อันนี้ว่านับเออ2 3
ประมาณเนี้ยค่ะ2-3ครั้ง
2-3ครั้งไม่ประสบความสำเร็จเลย
ไม่ประสบความสำเร็จเลย
เม้าท์ซี่นี่คือเป็นเพื่อน
อ่าฮะอยู่ในกลุ่มโยคะ festival
เป็นกรุ๊ปไลน์
ใช่
มีกี่คน
10 กว่าคน
ไหนขอดูขอดู
ทำไมอ่ะ
อยากรู้อยากรู้ อ่ะขอเชิญทุกคนมา
<laughs> เวอร์เวอร์เวอร์
<laughs>
มีอยู่12คนมีติ๊กกี้เมาส์ไอ้ฝ้ายบีบุดดี้โบหมอจุ๋มจอยอ้นสี
อ่า อ่า อ้น 4,000เหรอ
มน สีพันอยู่ด้วยขวัญ้ใจพีท
โอ อืม ธีมเมนูวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อน
อืม
ดีไหมอ่ะ
ดี
เพื่อนในความหมายของครูคือ
ก็คนที่อยู่กับเราเวลาที่เรา ทุกข์ สำหรับติ๊กนี่เพื่อนคือเรื่องใหญ่มาก
อ๋ออาหารวันนี้จึงเกี่ยวกับเพื่อน ทำอะไรดี
รวมมิตร
เออใช่ อ่ะรวมมิตรแปลว่ารวมเพื่อน
อ่าฮะ
เออรวมเพื่อนเออ
อ่า
อืม เป็นถ้วยๆอ่ะ
ถ้วยคัพเค้ก
ใช่เก่ง เก่งมาก
คัพเค้กอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะวาดพันปั้นอีตัวพวกเนี้ยคนเหล่านี้โอ้โหคุณ
<laughs> ใช่เอาเฉพาะหน้า
โอ้โหจะบ้าเหรอ
กี่คน
12 คนแน่
ใช่
แต่ติ๊กอยากทำ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนี้อนุญาตเลยเนี่ยครูไลน์ขึ้นมาเลยเดี๋ยวฉันจะต้องทำคัพเค้กหน้าพวกแกนะส่งรูปหน้าชัดๆมาให้ฉันหน่อยเงี้ยปุ๊บพอถึงตรง อ้นสีพันก็ ทำหน้าให้เหมือนอ้นสีพัน ถึงเวลายก
แต่ว่าอะไรเข้าไปไม่ได้เมาซี่ก็เห็นดิ
อ๋อ ตั้งกลุ่มใหม่ไม่มีเมาซี่
ใช่ต้องตั้งกลุ่มไปไม่มีซึ่งพวกเราก็ทำกันปกติเวลาถ้าสมมติเราจะเซอร์ไพรส์ สมมติว่าเราต้องการจะนินทาใครบางคนที่อยู่ในกลุ่ม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ควรออกมั้งอันเนี้ย
คิดดูดิพอเรายกไปปุ๊บนะมันมีหน้าคน12คนน่ะ ที่ไม่เหมือนตัวจริงอ่ะ
เราขอเขียนชื่อไว้ข้างล่างด้วยนะป่ะเดี๋ยวไม่รู้เป็นใคร
อ่ะได้ เดี๋ยวให้เขียน ไปซื้อของกัน
อ๋อก็เราลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่เห็นยากเลยวันนี้เรา ขาดอะไรล่ะเริ่มซื้อเลย
อืม
เราก็ง่ายๆพี่เปิ้ลก็แค่เปิด ยังไงนะเปิดให้หน่อยดิ
จะซื้อของออนไลน์ต้อง search คำว่า
ช็อปออนไลน์
ตามด้วย dot ไอ้ร้านที่เราจะไปซื้ออ่ะ
โอเค
อือฮึ
ซื้อไข่
อือฮึ
ซื้อแป้ง
ซื้อแป้งเพิ่มไปปั้ง กำหนดส่ง
กำหนดส่งนี่เลือกวันนี้เนาะเวลา 10 โมงถึงเที่ยงเนาะ
วันนี้มีที่ไหนแล้ววันนี้วันอะไร
วันนี้เต็มแล้วไงก็ฉันคิดว่าเธอจะให้ฉันแบบว่าแกล้งแสดงละครฉันก็เลยคือว่าวันนี้น่ะตกลงเอาเรื่องจริงใช่ไหม
อ่าฮะ
วันนี้เต็มก็ต้องส่งพรุ่งนี้แล้วแต่พี่เปิ้ลทำวันนี้อยู่แล้วพี่เปิ้ลจะทำยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อรู้แหละ พี่เปิ้ลก็ฉลาดไงพี่เปิ้ลก็สั่งล่วงหน้าแต่เมื่อวานไง
เอ๊ะทำไมตอนนี้ยังไม่มานะ
ไปเอาของหน้าบ้านเร็ว
เขาเอาของให้เออ
มีเด็ก
มีเด็ก
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
อ๋อที่แต่งหน้ามาเพื่องานนี้นี่เอง
เออ
ได้ด้วยอะทุกอย่างเลยอะได้ตั้งแต่ส้มที่เราวันนี้เราจะทำเพราะว่าเราจะใช้นมไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะเป็นคัพเค้กส้มน้ำตาล
เออ
ไข่ครบ พร้อมยัง
โหนึกว่าวันนี้จะได้เป็นพระเอก มีคนถูกแย่งซีน เริ่มจากหน้าอ้นสีพันธุ์
นางส่งหน้ามาดูดิ
เดี๋ยวขยายก่อน เดี๋ยวเราต้องทำหน้าอ้นสีพันธุ์แบบนี้
แล้วดูดิ
นะ ทำหน้าแบบอ้นสีพันธุ์นี้
แล้วใครจะทำได้ติ๊กบอกว่าขอรูปหน้าของทุกคนมาหน่อยนางเอารูปนี้
มี character นะ
มากอ่ะ ตอนแรกที่รู้ว่าพี่เปิ้ลจะให้ทำคัพเค้กคือรู้อยู่แล้วว่าเม้าท์ซี่ทานนมไม่ได้ยีสต์ก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าพี่เปิ้ลก็หาสูตรที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตที่จะเอามาให้เหมาะกับเพื่อนของเราได้ก็คือคัพเค้กชนิดนี้จะไม่ใส่นมจะไม่ใส่ยีสต์จะสร้างความประทับใจโดยการที่เราทำหน้าเพื่อนของเราให้กับเม้าท์ซี่ค่ะ
ตกลงจะรับ add เปิ้ลเข้าไปไหม
ได้
ต้องมีคุณสมบัติยังไง
ไม่ใช่เพศชาย เข้าได้เลยเพราะกลุ่มนี้ไม่มีเพศชาย
ทำอะไรคะ
ทำคัพเค้กสำหรับคนที่แพ้นมแพ้ยีสต์ก็สามารถทานได้
อือหือ
ไข่200 กรัม โอ้ยแตกอ่ะแล้วทำไมอ่ะทีนี้มัน185ไข่เจียว
เฮ้ยฉลาดอ่ะ
160 กลูโคสคูณ3 6 38
64
24
68
เฮ้ยอยากกำลังใช้สมาธิอีก3 กรัมเดี๋ยวมันเกิน caster sugar
คูณ3
ก็120ไง4 กรัม คูณ3ก็12แม่ที่คูณยากที่สุดคือแม่อะไรรู้ป่ะ9
เฮ้ย9คูณง่ายเลย9 1 9 9 2 18 9 3 27
เฮ้ยใครสอนพี่อ่ะ
9 4 36
อุ้ยอยากเอาไปสอนลูกจังเลยอ่ะเอ้ยอันเนี้ย
9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90
work อ่ะ เอ้ย โหยเก่งอ่ะใครสอนน่ะเฮ้ยเขาชอบเขาชอบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ลูกนี้จะหมดละ
แวง30มีแค่นี้เองเหรอ
42ด้วยเนี้ยแถมให้เพราะว่าอยากจะหอม
เฮ้ยเขาบอกว่าแอบไม่ได้เลย เอ้ย <laughs> โอเคโอเค
เปรี้ยวดี เริ่มต้นนะคะเอาแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำคัพเค้กเป็น นิสัยจะมาแกล้งติ๊กอ่ะ พี่เปิ้ลนี่ สนุกมากปะ
สนุกมาก
ตายสิ
ทำไปที่กล้อง
ไม่ เดี๋ยวเธอเอาไปออก ติ๊กเป็นคนดีนะคะ ใช่ค่ะ พี่เปิ้ลแล้วมันจะเดี๋ยวมันจะพังนะเค้กติ๊กอ่ะ พี่เปิ้ลเดี๋ยวมันพัง
รู้สึกว่าเมนูนี้จะตั้งใจทำเป็นพิเศษเลยนะ
อยากทำอยากทำ ตัวเองถ่ายรูปเขาทำไอ้นี่หน่อย
เผื่อเพื่อนครูติ๊กจะเห็นความดีของเขาบ้าง โอเคอ่ะเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยอ่ะลองเช็คริบบอน เออ
เนี่ยเหรอ ต่อไปเราก็จะใส่แป้ง
พอแล้วติ๊กกี้
ใส่เกลือนิดนึงค่ะ
อือหือนี่ใส่แบบเชฟเลยนะเนี่ย
อยากทำเหมือนเขามั่งอะเขาทำยังไงนะ
ศาสตร์อะเหรอ
นี่ปะ เหมือนปะ
เหมือนมาก
เห็นเขาทำประมาณอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นขี้มือไงไม่รู้
ผิวส้ม ก็คนน้ำส้มกับน้ำมันเข้าหากัน
ทำพิธีด้วย
ไม่ต้องพูดหรอกแค่นี้ก็พอละ
เขาไม่ค่อยอ้วน เฮ้ยแต่เนื้อโอเคนะโห ให้ชิมติ๊กกี้
อร่อย เหมือนเค้กส้มตำที่เขาขายทั่วไปอ่ะ
เนื้อมัน ผู้หญิงกี่คนในกลุ่ม
ไม่มีผู้ชายเลยอ่ะ
ก็สีชมพูเป็นผู้หญิงไง
เราเพศกลางๆอ่ะ
เพศไม่ระบุเพศก็เป็นสี
นู้นโอเค
โอเคปะไม่ระบุเพศอันนั้น
โอเคอันนี้
tikky มันอร่อยมาก
เขารู้แล้วเขาไม่กินเขาไม่เอาเขาไดเอทอยู่
กินคำหนึ่งเขาทำให้
เขากินไปเยอะแล้ว ต่อไปเราก็จะทำผม ก็คืออันนี้นะ ผมโผล่มาเหรอ
เออ นั่นแหละ
ปากใหญ่ๆ
ข
ถ่ายรูปหน่อย
อถ่ายหน่อยนะ
ทำจมูกมาหลายรอบ
ไม่ดูเลยเหรอ
จำหน้ามันได้ อ่ะอ้น
โอเคอ้นสีน่ารักเรือแหม่ม ไม่
อะไรเนี่ย
อันนี้คือใคร
อ้น ต้องการหน้านี้ไง
เมาซี่เหรอเหมือนมาก อ่ะใส่ให้ก็ได้อ่ะนี่นะ
ทอมมน ก็น่ารักดีนะ
ไหวไหม ไม่ โอเคนะ
ไฟ
อันนี้เหมือนนี่เหมือนนี่เหมือน เหมือน ครูบี
โอ้โหยากละ แต่มวยเนี่ยทำไงเนี่ย เงี้ยเหรอ
เออ ขวัญใจทำไมเหลือใคร
ทำไมขวัญใจมีหาง
เหมือนมีแทททูที่หน้าเลย
ลูกมีหาง โบสวยมาก ใจดีด้วยยิ้ม
ปิดกิฟก็ได้นะ
ไม่รู้จะทำหน้าไงอ่ะ
ว่า
พีท
นี่คือใครอ่ะ
ติ๊กกี
อื้อ
สวยทุกคนเลย
ขวัญใจ
ทำไมอ่ะ
อธิบายผู้ชมด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
ขวัญใจมีลูกไงลูกอยู่ข้างๆอย่าคิดว่าตุ๊กแกนะคะลูก
โอเคจบ
คัดไหม
คัด
เย้
เม้าท์ซี่ เฮ้ยเม้าท์ซี่อยู่ดูด้วยก็รู้ดิว่ารายการนี้ไม่มีสคริปต์
แขกรับเชิญวันนี้นะคะของติ๊กเป็นผู้หญิงสาวนะคะเป็นนางแบบสวยหุ่นดีนะคะที่สำคัญเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะเป็นนักเรียนโยคะของเขาเองนะคะนั่นก็คือเม้าท์ซี่ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเม้าท์ซี่จะมาเป็นศิลานีให้กับแฟนคลับชาว Food in Love ค่ะอย่างนี้เหรอ
เออประมาณนั้นแหละ ทีนี้เพิ่งมีเกมมาให้เล่น
เกมอะไร เออ
<laughs>
โอเค
ตอบปัญหารักมีกติกา
ว่า
ห้ามตอบเกิน5ประโยค
ห้ามตอบเกิน5ประโยค จริงเหรอ
จริง
ยาก
พี่เม้าท์ซี่คะ
ค่ะ
หนูรักกอค่ะ หนูทำดีกับกอหมดทุกทางแต่ทำไมกอไม่รักหนูตอบคะ
อืม อืม ในบางครั้งคนเราไม่ได้ชอบคนดี
หนึ่งประโยค
บางทีการที่เราคิดว่าสิ่งที่เราทำดีแล้วอ่ะ
สองประโยค
มันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับคนคนนี้ก็ได้เออ
สามประโยคเองดีสำหรับเขา
อย่างเช่นเวลาเราไปใส่บาตรเนี่ยเราอยากใส่ของที่เราชอบ เคยถามพระไหมว่าพระชอบกินหรือเปล่า
อ๋อ โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เคลียร์นะข้อ2มีจดหมายมีอีกฉบับค่ะพี่เม้าท์ซี่คะ
ค่ะ จากน้องจอปัตตานีค่ะ
ใช่ใช่ใช่ พี่เม้าท์ซี่คะ
คะ
หนูรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลยค่ะ
โอ
ไม่มีใครรักหนู
้
หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะถ้าหนูอยากให้คนรักหนูเนี่ยหนูต้องรักตัวเองก่อน
หนึ่งประโยค
เออเพราะพอรักเรารักตัวเองเนี่ย คนอื่นเขาก็จะรักเราและตัวเราก็จะมีค่าทันที
หมดแล้ว อ๋อข้อ 3ค่ะ
โอเค ข้อ3ค่ะ
มาจากเชียงรายค่ะเชียงราย
โอ้โหนี่ เหนือใต้นี่สวิงมากเลยนะคะ
<laughs> เชียงราย
ถามเป็นภาษาเหนือเจ้า
ภาษาเหนือแต่กะได้
เจ้า
หนูบ่เกยแย่งของของใครเลย
โอ้ย ขอซับไตเติลด้วย ไม่เคยแย่งใครมาเลย
<laughs> บ่เกยกึดอยากจะเอาของไข่มาเป็นของตัวเองตัว
ไม่เคยคิดอยากจะเอาใครมาเป็นของเราด้วย
แต่จะได้
แต่ทำไม
<laughs> เก่งมาก <laughs> เก่งมาก หนูถูกแย่ง
ของรักไป
กูเตือเลย
ทุกทีเลย
ถ้าบุญกรรมมีแต่
ถ้าบุญกรรมมีจริง
จะได้หนูถึงเป็นจะอี้
ทำไมหนูถึงเป็นอย่างนี้
เก่งมาก
ก็ถ้าหนูเขียนมาถึงเรื่องบุญกรรมพี่ก็ขอตอบเป็นเรื่องบุญกรรมตัวเนอร์
เออ
ชาตินี้หนูไม่ได้เคยแย่งใครชาติที่แล้วแล้วอ่ะหนูอาจจะเคยไปแย่งเขามา ชาตินี้เขาก็เลยมาแย่งคืน จบ
เฮ้ยอันนี้ง่ายอ่ะ
ง่าย
ข้อสุดท้ายค่ะ
โอเค
กรุงเทพมหานครค่ะ
อีสานได้ไหมอีสาน
ห้วยขวาง
อีสาน
อีสานอ่ะได้ติ๊กกี้ติ๊กกี้ถาม
ทั้งที่ <laughs> ทั้งที่หนูมีผู้บ่าวอยู่แล้วแต่
มีคู่อยู่แล้ว
หนูก็ฮัก ผู้บ่าวเพื่อน
อ๋อฮักแฟนเพื่อน
หนูจะบาปบ่คะ
มีคู่อยู่แล้วแต่ก็รักแฟนเพื่อน
อ่า อ่า
โอ้ย อันนี้ก็ถือว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อคนที่เรารักนะคะดูจะเป็นเรื่องที่ผิด
หนูจะบาปไหม อืม
เพราะถ้าสมมุติว่า แฟนหนูก็ไปรักเพื่อนของแฟนเขาหนูจะรู้สึกยังไงคะ
อืม
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
เฮ้ยโอเคค่ะก็คือทั่วทุกภาคได้รับคำตอบเหมือนกัน เคยดูรายการใช่ไหมคะเขาก็จะบอกรักแฟนบอกรัก สามีบอกรักภรรยา แล้วยังไงอะคะ
จะให้บอกรักใครอะเหรอ
อืม
บอกรักใครดีอะ
รักใครอะคะ
บอกรักเพื่อนละกัน
อ๋อบอกรักเพื่อนเหรอคะ
บอกรักเพื่อนดีกว่าไม่เคยบอกรักใครต่อหน้าต่อตา
อ๋อ
ก็จริงๆก็รักและเป็นห่วงบางทีเราอาจจะทำตัวเหมือนแบบไม่สนใจหรือแบบไม่ค่อยพูดหรือบางทีเราแบบไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะแต่ว่าลึกๆก็คือแบบก็รักทุกคนแล้วก็แบบ อยากให้ทุกคนแบบ น้ำตาจะไหล
เหรอคะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าไงเจอสิ่งที่ดีๆเจอสิ่งที่ดีๆบางครั้งเวลาที่เราแบบ
อือฮึ
เราอยากจะ บอกอะไรเราก็จะบอกผ่านทางในกลุ่มเนี่ย
อือฮึ
แล้วมันเหมือนแบบทุกคนก็จะแบบว่าโอ๊ยสู้ๆนะ miss you I love you เก่งมากจุ๊บๆหรืออะไรเงี้ยมันจะมีถ้อยคำที่เป็นคอยให้กำลังใจกัน
อืม
หรืออย่างวันนี้ใครไปทำอะไรเปิ่นๆมาทุกคนก็จะแบบ ต่อว่าทุกคนก็จะแบบด่าทอหรืออะไรคือมันเป็นความจริงใจที่เราไม่ได้เสแสร้งทุกคนแชร์ให้แล้วใจมันส่งถึงใจกันได้อย่างแบบครูติ๊กหายไปเป็นเดือนไปอยู่เมืองนอกไกลๆแต่ก็แบบวันที่เรากินข้าวด้วยกันแล้วเราก็ FaceTime กันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการให้กำลังใจกันที่เรารู้สึกว่าแบบมิตรภาพตรงนี้ มันดูยิ่งใหญ่
อืมบอกรักเลยค่ะ
ค่ะรัก จบ
อาหารที่เราจะทำเซอร์ไพรส์เม้าท์ซี่วันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อน 12 คน
โอเคเราจะชนะ
ของสิ่งนั้นคือ ไม่ตื่นเต้นเหรอ
คัพเค้กไง
แล้วมันเป็นหน้าของ
อ๋อ
<laughs> อะไรอะ
โอเคโอเคเป็นหน้าเพื่อน
เออ
ทั้ง12คน
ค่ะ
ซึ่งเราต้องถ่ายใช่ไหมว่าเป็นหน้าใคร
ใช่ใช่
มันเซอร์ไพรส์ก็ตรงนี้แหละ ตื่นเต้นตื่นเต้น
สีมัน
ครูติ๊ก อ้นนี่ครูติ๊กทำลูกอ้นนะจ๊ะ
เออ
ใช่ปะ
อาหารมาหน่อยเย้
รู้เลยอันนี้เพราะว่ามีลูกติดอยู่ที่แก้ม
เออ
นี่ก็เป็นครูขวัญนี่อันนี้ค่ะ อันนี้อุดดี้
เปล่งเสียงคำแรกที่วูดดี้จะเปล่งออกมาคือ
โอ้แม่เจ้า อ๋อเราเหรอ อันนี้
ไม่ใช่อ่ะ
ไงฉัน
ไม่ใช่
นี่ก็ผมไง
มา
อันนี้เหรอ
ใช่มีดอกบัวด้วยไง
เออ
อ๋อ
เออ
นี่นะคะ
อ่ะโชว์หน่อยค่ะ
มีบัวค่ะดอกบัวนะคะ
เพราะว่า
นั่นสิคะ ทำไมต้องมีดอกบัวติดหัวคะ
ก็เขาเป็นแนวธรรมะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ชิม อยากกินใครคะ
อยากกินไก่กันในกุ๊ก
แพลงต้นป้าขอโทษ
กินแพลงก์ต้นไปเลย
โอเค
นะ ป้าจำเป็นที่จะต้องกินแพลงต้น กินแล้วนะ
ทุกอย่างทำมาจากน้ำตาลหมดเลยเนาะ
ถั่ว
บอกเลยว่าทุกอย่างทำมาจากน้ำตาลหมดเลย
เนื้อเขานุ่มนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่อย่าไปทำเปิดร้านนะ ทำได้ในรายการอย่างได้
อยากทำอะไรบอก
อ๋ออยากแกะสลักผลไม้ค่ะ ใน YouTube เมื่อกี้ก็บอกให้ปอกประมาณนี้นะคะ ลูกตาเป็นดอก อุ้ย นี่ค่ะแล้วเราก็ใส่ยัดเข้าไป
เออ
ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน
ใช่
ได้ละ เรียบร้อย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เริ่มแล้ว
มันฝึกจิตยังไงคะ กำลังสงสัยว่ารูปติ๊กกี้ของตัวเองอะเร็วต้องมาตั้งข้างกันนะ
เสร็จแล้ว
เอาพริกไหมคุณติ๊กพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้า
โอ้เรามีส้ม
ทำไมมีหูข้างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวดิ
อ๋อ
อย่างนี้ แต่ทำไมคุณยายดูขมวดคิ้วอย่างนั้นล่ะคะถ้าแปะไว้ที่ใต้ ก็จะทำให้ ลูกตาเราสดชื่นไปด้วย วิตามินซี โอเคเพื่อนช่วยคอมเมนต์หน่อยจ้ะ
เพื่อนถ้าเพื่อนจะแก่อย่างนี้เพื่อนไปทำกะเพราหมูซะ ก็มองด้วยตาเปล่าก็โอเคอ่ะเขาเป็นเพื่อนเราอ่ะ
นี่แหละเพื่อนรัก
แต่ถ้าอันเนี้ยไม่ใช่เมาซี่ทำอ่ะ เด็กป.2มา
ทำไมนะเหมือนเด็กป.2
ปิดรายการ
อะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกด้วยที่ตัวเองจดไว้ <laughs> จำไม่อ่านไม่ออก
ตั้งใจประมาณนี้
อ่านไม่ออกแล้วว่า
อ๋อโอเค
อ่านว่า
คนที่เขา
โอ๊ยไม่เอาแล้วกำลังคิดออกไม่
เดี๋ยวขออ่านที่นึงในชีวิตเราอยาก
ผิดแล้วผิดแล้วอย่ามาทำให้สคริปต์ฉันปั่นป่วน
อันนี้เป็นที่มาของ hand script เขาเคยได้ยิน
โอเค คนดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะเราพยายามที่จะรักษาเขาไว้ให้ดีที่สุดค่ะ มีคลิปเด็ดๆอยากจะให้ติ๊กลองทำนะคะส่งมาแชร์กันค่ะใน Food in Love นะคะ Facebook Food in Love TV Show หรือนะคะใน Instagram tikkyyoki_foodinlove ค่ะสวัสดีค่ะ
เดินแบบโชว์
ไม่ได้เมาส์เคยสอนแล้ว